สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสิริพรพงษ์สำลีนะคะ หรือพี่เอนะคะ พี่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือห้อง SELF ชั้น 5 สถาบันภาษานะคะ ก่อนอื่นเรามารู้และดูสื่อการเรียนรู้ในห้อง SELF กันนะคะ ที่ห้อง SELF เรามีหนังสือหลากหลายประเภท ทั้ง fiction non-fiction หนังสือเตรียมสอบ TOEIC TOEFL CUTEP TU-GET หนังสือฝึกทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน หนังสือเพิ่มความรู้ด้านคำศัพท์ ไวยากรณ์ การอ่านออกเสียง หนังสือนวนิยาย และสารคดีในกลุ่มประเทศอาเซียน สามารถยืมกลับไปอ่านที่บ้าน หรือจะนั่งอ่านหนังสือยาวๆ เรามีมุมอ่านหนังสือให้นะคะ นอกจากนี้ยังมีหนังสืออิเล็กทรอนิกส์และดีวีดีภาพยนตร์ต่างประเทศสนุกๆทุกประเภทให้เลือกรับชม ไม่ว่าจะเป็นสารคดี หนัง comedy แอนิเมชัน และอื่นๆ กิจกรรมที่จัดในห้อง SELF มีกิจกรรมมากมายและทำได้ทุกวันเพื่อให้นักศึกษาเก็บสะสมคะแนนผ่านเกณฑ์ทักษะภาษาอังกฤษได้ตลอดทั้งปี กิจกรรมแบ่งออกเป็น 3 ประเภท กิจกรรมรายวัน กิจกรรมรายสัปดาห์ และกิจกรรมรายไตรมาส กิจกรรมรายวันนักศึกษาทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ทุกวัน รับคะแนนสูงสุด 8 คะแนน การทดสอบหลังอ่านหนังสือนอกเวลา การเขียนบรรยายเรื่อง กิจกรรมเล่าเรื่องภาษาอังกฤษ กิจกรรมรายสัปดาห์ นักศึกษาทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ทุกสัปดาห์ รับคะแนนสูงสุด 5 คะแนน กิจกรรมการสนทนากับอาจารย์ชาวต่างชาติ จัดสัปดาห์ละ 1 วัน วันละ 5 รอบ จับกลุ่มเข้าร่วมกิจกรรมได้รอบละ 5 คน รอบละ 30 นาที กิจกรรมรายไตรมาส จัด 2-3 รอบต่อปี รับคะแนนสูงสุด 3-10 คะแนน 1. Spelling Bee 2. Reading Contest 3. LI Theater 4. Self Talent โดยสรุปนะคะ ห้อง SELF มีกิจกรรมสนุกๆให้เข้าร่วมตลอดปี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการคะแนนเพิ่มเพื่อให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานภาษาอังกฤษ เหมาะกับนักศึกษาที่รักการอ่านและชอบดูหนัง ซึ่งนอกจากจะสนุกแล้วยังได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ทั้งฟัง พูด อ่าน และเขียนอีกด้วย พี่เอขอเชิญชวนนักศึกษามาร่วมกิจกรรม หรือแวะมาอ่านหนังสือที่ห้อง SELF กันเยอะๆนะคะ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่